สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าเนาะจ้า หญ้าไนที่ได้ปลูกกันไว้ตอนช่วงที่ฝนมันทันได้ตกเนาะจ้า เป็นแบบว่าดินก็ยังชุ่มๆแห้งๆไปซั้นน่ะเนาะ บ่ทันได้เป็นแบบน้ำแห้งจั่งซี้เนาะจ้า บาดนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้า ว่าเฮาปลูกไปแล้วก็ฝนตกมาใส่ เป็นจั่งใดเนาะจ้า เกิดดีอยู่เด้อจ้า เป็นคลอง เพราะว่าเฮาไถเอารถน้อยไถเนาะจ้า ไถอันนี้เนี่ยมันสิเป็นหญ้าไนเนาะจ้า อันซุมมื้อนี้เป็นหญ้ากินนี่เนาะจ้า กินนี่มูริเวอร์ แต่ถ้าเบิ่งผลผลิตเนาะจ้า ว่ามันสิงามบ่ ถ้าฝนตกใส่แบบนี้ก็งามอยู่จ้า ฝนตกบักแฮงเลยจ้า บรรยากาศตอนฝนตกเนาะจ้า ก็อยู่นาอยู่ทุ่งอยู่ท่าจ้า เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้า ตามวิถีชีวิตชาวบ้านเฮานี่เนาะจ้าเนาะ ฝนตกลงมาก็ชุ่มชื้นเนาะจ้า ได้น้ำฝนก็มีแฮง ต้นหญ้าต้นข้าวต้นหยังก็งามเบิดอะจ้า ช่วงนี้ ฝากติดตามช่องนี้เด้อจ้าเด้อ ช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า